เฮ้ยเฮ้ยไฟลุกดับเพลิงไฟลุกนักดับเพลิง โอ้โหนี่ลองลองชุดเหรอ ตายแล้ว ข้างล่างมัน เข้าไหมเข้าตัวไหม แสงเพลิงยังเต็มด้านในนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง ดับเพลิงเทศบาลบางนะครับ ใช้น้ำแล้วสามถึงสี่หัวฉีดนะครับยังไม่เป็นผลนะครับยังไม่เป็นเป็นข้อมูลสำหรับพี่น้องหน่วยบรรเทาสาธารณภัย
ไฟกระเด็นไปโดนไอ้ เวฟที่ผมจะทาสีอ่ะ เออมันก็เลยติดไฟ
ถังอยู่ ถังจะเป็นเป็นถังอะไรครับ
ตัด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 ถังสองร้อยลิตรเนี่ยทำเตาย่าง
อ๋อถังของลิตรจะทำเตาย่างแล้วไฟกระเด็นไปโดน
ไปโดนสี
สี
เออ
ก็เลยลุกไหม้เลย
ลุกไหม้
แล้วตรงนั้นเอ่อที่ดับไม่ทันหรือว่าไงครับ
ก็ดับอยู่แต่ดับไม่ทัน
ดับไม่ทัน ก็เลยมีใครโทรแจ้งใช่ไหมครับ
อ่า
เบื้องต้นที่ร้านเป็นร้านทำเกี่ยวกับอะไร
ก็ทำของเก่าซื้อถังซื้ออะไรพวกเนี้ยฮะ
แล้วไปนี่รั้วกันกันกี่คน
เออผมอยู่หลังบ้านแล้วมีลูกสาวอยู่ขายของอยู่หน้าบ้านกันนะ